สวัสดีครับ ผมสุรเชษฐ์ชัยสิริวิเชียรจาก Indian Motorcycle ประเทศไทย โดยบริษัท MF Motion ผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย Indian Motorcycle อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียว วันนี้นะครับเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะนำมอเตอร์ไซค์สัญชาติอเมริกันสู่พี่น้องหรือว่าผู้ขับขี่เมืองไทย เพื่อให้สัมผัสถึงความแตกต่าง วันนี้เรามีโชว์รูมตัวแทนจำหน่ายนะครับครอบคลุมในบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลแต่เราก็ยังมีแผนนะครับที่จะขยายโชว์รูมและตัวแทนจำหน่าย ให้คลุมพื้นที่ทั่วประเทศไทย เพื่อสืบทอดตำนานรถมอเตอร์ไซค์สัญชาติอเมริกันสำหรับ Indian Motorcycle นะครับ เราคือ the first America's Motorcycle Company เรามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในหลาย ๆ ประเทศนะครับ มีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า 600 แห่งทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยที่มีกระแสที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงเวลาอันสั้น Indian Motorcycle มีการเติบโตมากที่สุดในเรื่องของรุ่นและความหลากหลาย เรามี 15 โมเดลใหม่ตั้งแต่ปี 22 จนถึงปัจจุบัน โดยในรุ่น Chief Family นะครับ ณวันนี้เนี่ยเรามีอยู่แล้วที่จัดจำหน่ายอยู่แล้ว 3 รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกก็คือ Chief Dark Horse นะครับ รุ่นที่ 2 คือ Chief Bobber Dark Horse รุ่นที่ 3 คือ Super Chief และอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มในตระกูลของ Chief Family วันนี้นะครับก็คือรุ่นใหม่ที่เราจะเปิดตัวกันในวันนี้ แล้วก็ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับเป็นรุ่นที่เหมาะกับสาย Performance หรือว่าคนที่ชอบการ Custom และตอนนี้จอดอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับก็คือ Indian Sport Chief ครับ
และนี่คือ Indian Sport Chief ในปี 2023 American V-Twin Premium Performance Cruiser ประกอบด้วยกันทั้งหมด 4 สี Black Smoke Ruby Smoke Stealth Gray Icon Spirit Blue Smoke
มาส่วน detail หน้าตัวรถนะครับ หน้ากากเป็นรุ่นทรง Quarter Fairing Sport ขนาด 6.5 นิ้ว ระบบไฟเป็น LED ครับ โช้คหน้า Upside Down จาก KYB ขนาด 43 มิลลิเมตร KYB ระบบกันสะเทือนระดับพรีเมียม ด้านเบรกหน้าเป็นปั๊มและดิสคู่จาก Brembo Radial Mount Caliper 4 pot และดิสเป็น Semi Floating Rotor ขนาด 120 มิลลิเมตรล้อหน้าเป็นล้อแบบ Sport Cast Back ขนาด 19 นิ้ว ยางจาก Pirelli รุ่น Night Dragon 130/60 ชุดแฮนด์ทรง Moto Style Bar พร้อมชุด riser ความสูง 6.5 นิ้ว ตัวเรือนไมล์หน้าจอขนาด 4 นิ้ว touchscreen Power by Right Command ส่วนโหมดการขับขี่มี 3 โหมดนะครับ เป็น Sport Standard และทัวร์
ถังน้ำมันขนาด 15.1 ลิตร มาพร้อมเบาะ Solo Seat ชุด USB Charge Port 12 โวลต์ครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ Air Cool Thunderstroke 116 Cubic Inch 1,890 cc มาพร้อมชุดเกียร์ 6 สปีด Slipper Clutch อัตราทดเกียร์แบบใหม่ แรงบิดสูงสุด 162 นิวตันเมตร ท่านั่งแบบ Mid Control ท่อไอเสียแบบ Dual Exhaust Crossover ความสูงจากใต้ท้องรถจนถึงพื้นถนน 149 มิลลิเมตร
มาส่วนตัวท้ายรถนะครับ โช้คหลังเป็นโช้คคู่ piggyback ขนาด 14 นิ้วจาก Fox นะครับ ระบบกันสะเทือนแบบพรีเมียม ระบบขับเคลื่อนตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ เบรกหลังเป็น single disc ขนาด 300มิลลิเมตร semi floating caliper นะครับ ล้อหลังเป็นล้อแบบ Sport Cast Back ขนาด 16 นิ้ว ยาง Pirelli รุ่น Night Dragon 180/65 ครับ ระบบไฟ LED ไฟเลี้ยวเบรกรีแบบในตัวนะฮะ
โดยอุปกรณ์พื้นฐานของรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB Charge Port ABS ระบบทำงานแบบจุดระเบิดแบบสูบเดียว Rear Deactivation แล้วก็ระบบกุญแจแบบ Keyless Ignition ครับ
และนี่คือ The All New Indian Sport Chief ที่ทุกคนรอคอยกันนะครับสำหรับ Indian Sport Chief นะครับเป็นรถนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา 100%ชุดแต่งที่ให้มาครบจากโรงงาน เราให้ performance ที่ดีกว่า เทคโนโลยีที่เยอะกว่า ราคาเปิดตัวของ The All New Indian Sport Chief อยู่ที่ 1,350,000 บาท แต่ราคามันยังไม่เร้าใจพอ เราไม่ขายสำหรับ Indian Motorcycle Sport Chief สี Black Smoke จะอยู่ที่ 1,190,000 บาท สี Stealth Gray จะอยู่ที่ 1,235,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอ Indian Sport Chief มาพร้อม Roadside Assistance เป็นเวลา 2 ปี Warranty ไม่จำกัดระยะทางเป็นเวลา 2 ปี สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปชมตัวจริงได้ที่โชว์รูม Indian Motorcycle ทุกสาขาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณครับ